สวัสดีค่ะทุกคนพี่อุ้มนะคะ วันนี้พี่อุ้มจะมาตอบคำถามนี้ค่ะซื้อประกันสุขภาพแล้วจ่ายเบี้ยต่อปีก็ตั้งแพงทำไมถึงต้อง ให้สำรองจ่ายอีกล่ะคะ ต้องทำความเข้าใจกันอย่างนี้ก่อนนะคะ การสำรองจ่ายคือการที่เราต้องเอาเงินส่วนตัวของเราเนี่ยจ่ายค่ารักษาพยาบาล แล้วมาเบิกกับบริษัทอีกครั้งภายหลังนะคะ ทีนี้กรณีในการที่เราต้องสำรองจ่ายมันมีสาเหตุค่ะอันที่หนึ่งเลยนะคะ อายุกรมธรรม์เรายังน้อยอยู่ หรือเราจะอาจจะทำแค่ 1-2 ปีนะคะ 1-2 ปีกรมธรรม์หมายถึงว่าเราชำระเบี้ยไปแล้ว 2 ครั้งนะคะนั่นคือ 1-2 ปีกรมธรรม์ หรือยังไม่พ้นระยะที่เราไม่คุ้มครองได้แก่ 30 วัน 60 วัน 90 วัน และ 120 วันนะคะ ที่เขาเรียกว่าระยะไม่คุ้มครองของประกันสุขภาพนั่นเองนะคะ หรือว่าอาการบางอย่างหรือโรคบางโรคเนี่ยที่ทำให้บริษัทเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นมาก่อนที่จะทำประกันสุขภาพก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆและเราต้องทำกันอย่างไรล่ะ อันแรกเลยเราต้องประสานไปกับตัวแทนของท่านนะคะ หรือบริษัทนะคะ ว่ากระบวนการที่เราจะรวบรวมนะคะ หรือ ชี้แจงโต้แย้งนะคะ กับบริษัทประกันนะคะใช้เวลายังไงบ้าง การที่ทางบริษัทพอเรารู้แล้วว่าลูกค้าของเราเนี่ยทำการรักษาในโรงพยาบาล แล้วต้องสำรองจ่ายทางบริษัทนะคะ หรือตัวแทนจะแจ้งกับลูกค้าเลยว่า กระบวนการในการสืบประวัติค้นประวัติ หรือรวบรวมประวัติจากโรงพยาบาลนะคะ ใช้เวลาประมาณ 90 วันค่ะ ทุกคนนะคะ จะช้าหรือจะเร็วนั้นขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง ขึ้นอยู่กับ อาการเจ็บป่วย ประวัติสุขภาพ และจำนวนโรงพยาบาลที่ทางบริษัทเนี่ยเขาสุ่ม รวบรวมประวัติสุขภาพ เช่น ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชน บางโรงพยาบาลก็ ทางบริษัทสามารถยกหูโทรศัพท์เนี่ยสอบถามได้เลย และเอกชนเนี่ยกระบวนการทำการในการรวบรวมประวัติคือ 7 วัน แต่สำหรับโรงพยาบาลของรัฐนะคะ โดยเฉพาะโรงพยาบาลศูนย์แต่ละจังหวัดเนี่ยจะใช้กระบวนการค่อนข้างนานก็คืออย่างน้อย 30-45 วันแล้วแต่โรงพยาบาลค่ะ เราในฐานะลูกค้าจะมีส่วนทำให้มันเร็วขึ้นอย่างไร อันดับแรกนะคะ ท่านต้องแจ้งประวัติว่าท่านเคยมีประวัติรักษาที่ไหนบ้างนะคะ ทางบริษัทจะได้ เลือกโรงพยาบาลที่ท่านระบุมาเลยค่ะ จะไม่ต้องสุ่มให้เยอะแยะมากมาย อันที่2นะคะ ตัวแทนของท่านนะคะ ก็จะมีส่วนช่วยประสานงานไปยังโรงพยาบาลต่างๆนะคะ เพื่อให้กระบวนการเนี่ยมันกระชับและก็เร็วขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ทางที่ดีเลยหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้า จะต้องแจ้งกับตัวแทน ว่ามีประวัติสุขภาพที่ไหนบ้าง เรื่องอะไรบ้างก่อนทำประกันสุขภาพทุกครั้งนะคะ เพื่อที่จะ confirm แล้วก็ยืนยันความเป็นจริงนะคะ อันที่2นะคะ หากว่าท่านต้องมีความจำเป็นในการผ่าตัดนะคะ หรือการรักษาให้ท่านทำการเช็คสิทธิ์ได้เลยค่ะ อาจจะทำด้วยตัวเองหรือประสานตัวแทนให้ดำเนินการให้ก็ได้นะคะ กระบวนการในการทำ pre-authorization หรือการทำ pre-claim นั้นนะคะ ใช้เวลาประมาณ 3-4 วันค่ะ ท่านก็จะรู้แล้วว่าการผ่าตัดอันนั้นนะคะ หรือการรักษาอันนั้นจะใช้วงเงินเท่าไหร่ ค่ารักษาเท่าไหร่ ระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณทำ pre-claim ไปแล้ว แล้วบริษัทเนี่ยแจ้งว่าการทำการรักษาครั้งนั้นเนี่ย คุณจะต้องสำรองจ่ายไปก่อนแน่นอน คุณก็ต้องรอไปอีก 90 วันเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าระยะเวลาที่บริษัทจะสอบสวนหรือสืบประวัติหรือรวบรวมประวัตินั้นนะใช้เวลา 90 วันเช่นเดียวกันกับการกระบวนการสำรองจ่ายขณะรักษาพยาบาลเลยค่ะพี่ๆ ฉะนั้นการที่คุณต้องสำรองจ่ายมีที่มาที่ไปค่ะ และไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้รับความคุ้มครองนะคะ การสำรองจ่ายไม่ได้แปลว่าเบิกค่ารักษาพยาบาลไม่ได้ค่ะ มีคำถามหรือจะให้พี่อุ้มช่วยเหลืออะไร แจ้งมาได้ที่ข้อความหรือเม้นตอบในคลิปได้นะคะ วันนี้ในเรื่องของคำถามนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย